السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فإن التقوى زاد المؤمنين พี่น้องนักเรียนผู้ที่มีเกียรติ ผู้ที่หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่าน ก่อนอื่นนั้น ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ทำให้ผมและก็พี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสมา ประกอบศาสนาบัญญัติอีกสำคัญประการหนึ่งในรอบสัปดาห์นั่นคือการมาละหมาดวันศุกร์ พี่น้องครับขอสั่งเสียแต่ตัวกับผมเอง และก็พี่น้องทั้งหลายว่า มาเถิดเรามายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากๆด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นเรื่องของคำสั่งใช้ และก็ออกห่าง จากคำสั่งห้ามในทุกๆข้อ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และก็โลกอาคิเราะห์นู้น พี่น้องผู้ที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานแก่ ผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์ อย่างมากมาย ล้นหลาม แล้วมีอยู่หนึ่งความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่เรา นั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ เรามีอวัยวะที่เรียกว่าลิ้น ซึ่งเราสามารถที่จะใช้พูดใช้สื่อสาร กับคนที่เราสนทนาด้วย อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอะลัมนะจอัลละฮูอัยนัยน์ วะลิซานะวะชะฟะตัยน์ อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าเราไม่ได้ทำให้เขามีความมีดวงตาทั้งสองดอกหรือ และลิ้นและริมฝีปากทั้งสองด้วย เพราะฉะนั้น หนึ่งในความโปรดปรานนะครับ จากความโปรดปรานอันมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้แก่พวกเรานั่นก็คืออัลลอฮฺให้เรามีลิ้นที่เราใช้พูดใช้สื่อสาร กับคนที่เราสนทนาด้วย แต่กันนั้นก็ตามครับพี่น้อง ลิ้นหรือว่าคำพูดของเรานี่แหละก็เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าอาจจะส่งผลดีกับเราก็ได้และก็อาจจะส่งผลเสียกับเราก็ได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่เราพูดออกไปแล้ว นั่นคืออามานะห์สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ ก่อนที่เราจะพูดอะไรฉะนั้นเราจึงตระหนัก และก็ระมัดระวังนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คำพูดของเรานั้น จะสร้าง สิ่งที่เป็นความผิด แก่เรา ในบางโองการนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ามายัลฟิซุมินกอลิน อิลลาละดัยฮิรกีบุลอาตีด ไม่มีคำพูดใดที่เขากล่าวออกมาเว้นแต่จะมีมะลัก หรือว่าเทวทูต เป็นผู้เฝ้าติดตามผู้เตรียมพร้อมที่จะจดบันทึก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ เราจะพูดอะไรออกไปนั้นเราก็เลยต้องคิดไตร่ตรองให้ดี ถ้าหากว่าเราพูดออกไปแล้ว รังแต่จะสร้างความเสียหาย กับตัวเองหรือไม่กับผู้อื่น เราก็ งดที่จะพูดสิ่งเหล่านั้นออกไป อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะกูลูลินนาซิฮุสนา และพวกท่านทั้งหลาย จงพูดกับเพื่อนมนุษย์ด้วยดี ฉะนั้นเรื่องของคำพูดจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก ที่เราต้องตระหนัก เพราะว่า ถ้าหากว่าก่อนที่เราจะพูดออกไปเราเป็นนาย ของคำพูดแต่เมื่อพูดออกไปแล้ว คำพูดเป็นนายของเรา เพราะฉะนั้น เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตในยุคปัจจุบัน นะครับบางครั้งเรา ได้ นั่งกับเพื่อนฝูงของเรา บางครั้งเรา ได้พูดได้แสดงคำพูดออกมา ไม่ว่าจะเป็นการนินทาว่าร้าย นะครับการโกหก หรือคำพูดที่ไม่ดีอื่นทั้งหมดทั้งปวงนั้นเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะศาสนาอิสลามสอนนะครับว่า ให้เราพูดในสิ่งที่ดี ในหะดีษบางบทท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร ฟันยะกุนค็อยรันเอาลิยัสมุต ผู้ใดก็ตามแต่ที่ว่าศรัทธา มีความศรัทธาอีหม่านมั่นกับอัลลอฮ์และก็วันปรโลกหรือวันสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะจงพูดแต่สิ่งที่ดีหรือไม่ก็ให้นิ่งเสีย ฉะนั้นนี่คือคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นคำสอนของเราได้อย่างชัดเจน ว่า เวลาเราจะพูดอะไรออกไปนั้น ถ้าเราคาดคะเนแล้วว่ามันไม่ดีอย่างแน่นอนก็ไม่ต้องพูด นี่คือคำสอนที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติ ให้ได้นะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกคำพูดคืออามานะห์ คำพูดของเรา เราก็จะได้เห็นมันในวันกิยามะห์ถ้าหากว่าเราพูดออกไปที่เป็นการสร้างในสิ่งที่ดี หรือว่าสร้างในสิ่งที่เป็นความเสียหายเราก็ได้จะได้เห็นในทุกๆอย่างในทุกๆคำพูดในทุกๆคำพูดของเรา อีกหะดีษหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่า กะฟาบิลมารอิกะซิบัล อัยยุฮัดดิษบิกุลลิมาซะมิอะ หะดีษนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกหะดีษหนึ่ง ที่เตือนสติเราได้อย่างดีในเรื่องของคำพูดเรื่องของการใช้ลิ้นของเรา นั่นก็คือท่านนบีได้บอกว่าเพียงพอแล้วสำหรับคนคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นการโกหก คือการที่เขานั้นพูดในทุกๆสิ่งที่ได้ยินมา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายผู้มีเกียรติทั้งหลาย เราจึงต้องระมัดระวังอย่างมาก คิดให้ดี คิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเปล่งคำพูดออกไป พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ ถ้าเราสังเกตในสังคมนะครับ วันนี้เราก็รับรู้ปัญหา สังเกตได้ว่าหลายๆปัญหา ก็เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากว่าการ ใช้คำพูด จนกระทั่งว่าเราได้เห็นในสถาบันครอบครัวที่เกิดการแตกแยกกัน กี่มากน้อยแล้วครับที่เราเห็นสามีภรรยาที่อยู่ไม่เป็นสุข ก็เพราะเรื่องของคำพูดที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน กี่มากน้อยเลยครับพี่น้องที่เราเห็นเพื่อนบ้าน คนข้างบ้านของเรา ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เนื่องจากคำพูด กี่มากน้อยแล้วครับพี่น้องที่เราเห็นมุสลิมคนหนึ่ง เขาบาดหมางเขาเกลียดชังกันกับพี่น้องของเขาเนี่ย ก็เนื่องด้วยกับเรื่องของคำพูดเรื่องเรื่องลิ้นนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากถ้าหากว่าเราได้ใช้มันไปในสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์หรือว่าใช้มันไปในสิ่งที่ผิดกับหลักการศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงห้ามเอาไว้หรือว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงชอบไม่ทรงพอพระทัยด้วย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับเรากับคนที่เป็นเพื่อนมนุษย์กับเราเรากับมุสลิมนะครับมุสลิมคนอื่นเนี่ย ต้องรักษาสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้บอกว่าอันมุสลิมุ มันซะลิมันมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮ์ มุสลิมก็คือบรรดาที่มุสลิมคนอื่นๆเนี่ยจะต้องปลอดภัยจากลิ้น หรือว่าจากคำพูดของเขาเนี่ยและมือของเขา ฉะนั้นวันนี้ เตือนสติได้ดีอีกเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักเกี่ยวกับหะดีษดังกล่าว ว่าคนที่เราพูดถึงด้วย คนที่เรา รังแกนะครับบางครั้งคือพี่น้องของเรา ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ การใช้ชีวิตในดุนยานี้ต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิด ความผิดที่เป็นระหว่างความผิดต่อเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นความผิดที่เราจะต้อง เคลียร์เราจะต้องไปจัดการนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วก็จะติด ไว้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะเอาออกไปได้ ต้องเคลียร์จนกระทั่งว่ามีการขอมาอัพซึ่งกันและกันอะไรก็ตามแต่ ฉะนั้นนี่คือความสำคัญครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด อันตรายของลิ้นจะต้องระมัดระวัง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมปัจจุบันวันนี้ เราจะพูดอะไรออกไป มันง่ายเหลือเกินบางครั้งเราใช้สื่อ สื่อโซเชียลมันง่ายมากที่เราจะสื่อสารอะไรออกไป แล้วบางครั้งคำพูดของเราไม่กี่คำนี่แหละ ส่งผลต่อ พี่น้องของเราโดยรวมโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักไว้อย่างมากนะครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ เราได้ฟังเรื่องของคำพูดที่ว่าต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการพูดในสิ่งที่ไม่ดี ทีนี้ อีกฟากหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นว่าการใช้คำพูดของเรา ในเรื่องที่เป็นความดี เราก็จะสามารถที่จะใช้มันง่ายได้เช่นเดียวกัน นะครับ ลิ้นของเราแค่เรากระดิก ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอาน การทำอิบาดะห์ที่ว่าด้วยเรื่องของคำพูดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ง่ายได้เช่นเดียวกัน พี่น้องอ่านอัลกุรอานพี่น้อง รำลึกอัซการ ซอบาฮ์วันบาซาถ้อยคำรำลึกถึงอัลลอฮ์ในยามเช้าและก็ยามเย็น ในอิริยาบถดุอาต่างๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งว่าใช้ชีวิตแล้วก็ล้มตัวนอนอีกรอบหนึ่งในหนึ่งวันเราจะเห็นได้ว่ามีมารยาทต่างๆที่อิสลามได้สอนไว้แล้วก็ ให้เราได้วิงวอนขอพรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งที่อยากจะฝากนะครับ เป็นหะดีษที่เราทำได้ไม่ยาก เป็นอิบาดะห์เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ในกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งเราทำได้ไม่ยากเลย แค่เราใช้ลิ้นของเรานี่แหละครับ กล่าว แค่สองคำแต่ว่าผลบุญมันยิ่งใหญ่มากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ากะลิมะตานิคอฟีฟะตาน อะลัลลิซานซะกีละตานิฟิลมีซานฮะบีบะตานิอิลัรเราะห์มาน ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิ ซุบฮานัลลอฮิลอาซีม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองคำที่เบาที่เบาบนปลายลิ้น ที่เบาบนลิ้น หนักบนตราชั่ง อีกทั้งยังเป็นที่รักณพระผู้ทรงเมตตาก็คือเป็นที่รักณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือคำพูดที่ว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิและก็ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมแปลว่าอะไรครับแปลว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิก็คือมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์และด้วยการสรรเสริญต่อพระองค์ อีกอันนึงก็ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมก็คือการบอกว่า มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์พระผู้ทรงยิ่งใหญ่ เห็นไหมครับว่านี่คือการใช้คำพูดที่ง่ายมาก แต่อินชาอัลลอฮ์เราจะได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นคำพูดของเราพี่น้องครับในชีวิตประจำวันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะบริหารอย่างไร ลิ้นของเราที่เราใช้ที่เราใช้พูดออกไป เราต้องคิดให้มาก คิดให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะบางครั้งเหมือนที่บอกเป็นดาบสองคมที่เราจะใช้มันที่จะให้เกิดผลบุญก็ได้หรือว่าจะใช้มันที่จะสร้างผลบาปสร้างความผิดให้แก่เราก็ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าแค่สองคำพูดนี้ เบาบนปลายลิ้นแต่ว่าหนักในตาชั่งซึ่งเราทำได้ง่ายมากได้ง่ายได้อย่างมากนะครับนั่นก็คือการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮ์แล้วก็การกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮิลอาซีม ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราได้ใช้คำพูดหรือว่าลิ้นของเราเนี่ยไปหนทางที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยที่อัลลอฮ์ทรงชอบแล้วก็ขอให้เราออกห่างจากคำพูดที่ไม่ดีต่างๆในทุกๆคำพูดของเราأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه ويس من يعلم أنه يسمعه ويراه พี่น้องผู้ที่มีเกียรติผู้ที่รักยิ่ง ทั้งหลายครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเช่นเดียวกันพี่น้อง ในช่วงของ วิกฤตในยามนี้ ว่าด้วยเรื่องของโรคระบาดที่เรารับรู้กัน ทุกคน คงได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง สิ่งสิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่มีความสำคัญอย่างมากที่ผมอยากจะฝาก แล้วเป็นสิ่งที่ เราทุกคนก็ทำได้ไม่ยากเช่นเดียวกัน อีกทั้งสิ่งนี้ก็คือ สิ่งที่เราได้ใช้คำพูดของเราเช่นเดียวกันนั่นก็คือ การขอดุอาการวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่เรา ได้ ใช้วิธีป้องกัน ในวิธีการที่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือการที่เราพึ่งพาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนด ในวิกฤตอันนี้หรือว่าวิกฤตอื่นๆ เป็นกอฎอวัลกอดัร นะครับเป็นข้อหนึ่งที่เราศรัทธาในรุกลอีมานหลักการศรัทธาของเรานั่นก็คืออัลอีมานุบิลกอฎออิวัลกอดัรการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ว่าด้วยเรื่องของโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นในยามนี้ เป็นเรื่องการกำหนด เป็นเรื่องของพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วหน้าที่ของผู้ที่เป็นบ่าวประการหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์นั้นคุ้มครองเรา รักษาเราให้พ้นจากภัยพิบัติให้พ้นจากวิกฤต อันนี้ที่มันเกิดขึ้น สังเกตได้ว่าตอนนี้ทุกวงการนะครับได้รับผลกระทบหมด ฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะกาลร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุม และพระเจ้าของพวกเจ้าตรัสว่าพระเจ้า ผู้วิงวอนต่อข้าเถิด วะกวะกาลร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุม และพระเจ้าของพวกเจ้าตรัสว่า พวกเจ้าจงขอวิงวอนต่อข้าเถิด และข้าจะตอบรับคำวิงวอนของพวกเจ้า นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ ว่าให้เราทำการวิงวอน ต่อพระองค์เอง แล้วมุสลิมนะครับสำคัญอย่างมากที่เราจะไม่วิงวอนสิ่งอื่น มาเป็นภาคีมาเคียงคู่มาเป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งเหล่านั้นคือเป็นการทำลายอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เป็นชิรกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ร้ายแรงอย่างมากในศาสนาอิสลาม เป็นบาปใหญ่อันหนึ่ง อักบารุลกะบาอิรบาปใหญ่ที่สุดในศาสนาอิสลามเป็นอย่างมากฉะนั้น หน้าที่หนึ่งพี่น้องคือการขอดุอา ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษนะครับเมื่อเรามาดูในหะดีษก็เช่นเดียวกันที่ว่าด้วยเรื่องของการขอดุอาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้หะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ การวิงวอนการขอดุอาหรือว่าการขอพรนะครับเป็นอิบาดะห์ เป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างหนึ่ง นะครับเป็นอิบาดะห์ถ้าเราสังเกตนะครับอิบาดะห์มีหลายอย่างและหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องของการขอดุอาการวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสำคัญอย่างมาก ในบางหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกว่า มันลัมยะดะอุลลอฮ์ กอฎิบะอะลัยฮิ ใครที่ไม่วิงวอนกับอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงโกรธเกรี้ยวเขาจะทรงพิโรธเขานะครับ นี่คือความสำคัญที่เราอินชาอัลลอฮ์ ช่วยกันขอดุอา การขอดุอานั้นเราสามารถที่จะทำได้ในหลายๆเหตุการณ์หลายๆวาระโอกาส ไม่ว่าจะเป็นตอนสุญูด ในบางหะดีษบอกว่าสุญูดนี่คือเราได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าของเราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุด ท่านนบีได้บอกว่าดังนั้นจงขอดุอาให้มากๆขณะที่สุญูด หรือแม้แต่เราได้ ตื่นขึ้นในยามค่ำคืนเพื่อละหมาด ก็เป็นเวลาหนึ่งที่อินชาอัลลอฮ์มุสตะญาบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ หรือแม้กระทั่งระหว่างอาซานกับอีกอมะห์ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตอบรับด้วย นะครับฉะนั้นนี่คือ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องพยายามที่จะขอดุอากับอัลลอฮ์นะครับแล้วดุอาบทหนึ่ง ที่อยากจะ ฝากในช่วงนี้ คิดว่าเหมาะสมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเรา เป็นแบบอย่าง ให้แก่พวกเรา ดุอาที่ว่าด้วย ช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ ที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือดุอาที่บอกว่า บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัย ฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา วะฮุวัสซะมีอุลอาลีม ขอกล่าวซ้ำอีกรอบนะครับบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวัสซะมีอุลอาลีม ความหมายก็คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีสิ่งใดในแผ่นดินและฟากฟ้าจะทำอันตรายใดๆได้ เมื่อมีการกล่าวพระนามของพระองค์ พระองค์คือผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้ ถ้าใคร นะครับได้อ่านดุอาอัซการุศอบาฮิวัลมาซาถ้อยคำรำลึกถึงอัลลอฮ์ในยามเช้าและยามเย็นก็จะเจอ ดุอาบทนี้อย่างแน่นอน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าใครกล่าวดุอาบทนี้จะไม่มี สิ่งใดจะทำอันตรายได้ ฉะนั้นดุอาที่นำเสนอไปดุอาต้นนี้คิดว่าไม่ยากนะครับที่เราจะใช้ลิ้น ของเราเนี่ยกล่าวมัน นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อ่านดุอาตอนเช้าตอนเย็นเป็นประจำอยู่แล้วก็คง ไม่ยาก อีกดุอาบทหนึ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยกล่าวเอาไว้นั่นก็คือดุอาที่บอกว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบรัส วันจุนูนวันจุซามวะมินซัยยิอิลอัสกอม ความหมายก็คือโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากโรคเรื้อน การเสียสติ โรคเรื้อนที่น่ารังเกียจและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง โรคร้ายทั้งหลาย นี่คืออีกดุอาหนึ่ง ที่ไม่ยาว แล้วเราสามารถจดจำได้ไม่ยากอินชาอัลลอฮ์ นั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบรัส วันจุนูน วันจุซามวะมินซัยยิอิลอัสกอม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยขอเอาไว้ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้อง ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคุ้มครอง พี่น้องทุกท่าน ให้พ้นจากภัยพิบัติพ้นจากวิกฤตโรคระบาด ในยามนี้ และขอคุ้มครอง ให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ ได้ใช้คำพูดของเราร่างกายของเรา จิตใจของเรา ให้อยู่ภายใต้บทบัญญัติอิสลาม อยู่ภายใต้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และก็ออกห่าง จากสิ่งที่ฝ่าฝืนของพระองค์ ทั้งหมดทุกประการ เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์นั้น ได้ทรงรักเรา และขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺได้เมตตาพวกเราทุกคนให้มี ให้พวกเรานั้นได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ และขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาได้เพิ่มพูนความรู้ที่มีประโยชน์ เพื่อที่จะ ให้เรานั้นได้ เรียนรู้ เข้าใจเพื่อที่จะออกห่างจากสิ่งดังกล่าวนะครับ อัลลอฮุมะอามีน วะศ็อลลูอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลละอะลัยยะมัรเราะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวารฎัลลอฮุมะอันิลคุลฟาอิลอัรบะอะอบีบักรวะอุมัรวะอุษมานวะอะลีวะอัลบะกียะติอัศฮาบิรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลาเยามิดดีนวะอันนามะอะฮุมบิมันนิกะวะอัฟวิกะวะอะฏออิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดอามินันมุตมะอินนัวซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุม วัชกุรุวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนอะกีมุสศอลาฮ์